สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเจ้าปากกา สาม ดี หมีน้อยตัวนี้กันนะคะ เจ้าปากกา สาม ดี ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีนะคะ ก็จะมี สีชมพู สีฟ้า และก็สีน้ำตาลนะคะ ใครอยากให้น้องหมีเป็นสีอะไรเนี่ย ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับเด็กอายุ หก ขวบขึ้นไปนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งใช้งานเจ้าเครื่องตัวนี้เป็นครั้งแรกนะคะ และยังไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้งานยังไง ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วทำตามไปได้เลยนะคะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ก็จะมี ปากกา สาม ดี อย่างนี้มาให้หนึ่งแท่ง เส้นสี พี ซี แอล สาย ยู เอส บี สำหรับชาร์จ ในกล่องไม่มีหัวชาร์จมาให้นะคะ น้องๆจะต้องทำการหาหัวชาร์จมาเอง คู่มือและแผ่นรองสำหรับการวาดรูป และอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือทริง โมเดลตัวต่อนั่นเอง มีให้เลือกต่อด้วยกันมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านอาหารนะคะ นี่ร้านขายต้นไม้ ร้านขายผลไม้นะคะ นี่แล้วก็มีร้านขายปลาด้วยนะ น้องๆสามารถเลือกไปต่อได้ตามใจชอบเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะเซตนี้ ส่วนวิธีการใช้งานเจ้าปากกา สาม ดี ตัวนี้นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะ อย่างแรกเลยนะ ให้น้องๆทำการชาร์จแบตเขาให้เต็มก่อน อาจจะชาร์จทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ เมื่อน้องๆทำการชาร์จแบตเสร็จแล้วนะ ให้น้องๆทำการกดปุ่มเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะ จึ๊บ จากนั้นนะคะ น้องๆก็รอไปเรื่อยๆเลยนะ รอจนกว่าไฟของเขานะคะ จะเปลี่ยนสี อ่า เมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แสดงว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะ ส่วนวิธีการใส่ไส้นะคะ ให้น้องๆเลือกสีที่ตัวเองต้องการนะคะ มาหนึ่งสีนะ จากนั้นนะคะ ให้น้องๆทำการใส่ลงไปตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะ ตอนน้องๆใส่เข้าไปเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันใส่ไม่เข้าใช่ไหม ให้น้องๆนะคะ ทำการกดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้ง นี่ จึ๊บ จากนั้นนะคะ เจ้าเครื่องปากกาตรงนี้นะคะ จะทำการดูดไส้สีลงไปในเครื่องนะ น้องๆก็รอไปเรื่อยๆเลย ระหว่างที่รอหรือว่าเวลาที่วาดนะคะ น้องๆพยายามอย่าโดนตรงหัวปากกาตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะร้อนนะ ถ้ามีสีออกมาแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าเราสามารถใช้งานหรือวาดรูปเจ้าเครื่องตัวนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายตรงปุ่มข้างๆให้ฟังกันนะ ปุ่มนี้นะคะมีไว้สำหรับดึงไส้สีลงมานะคะ แต่ถ้าเกิดน้องๆอยากจะแบบหยุดวาดใช่ไหม ให้น้องๆทำการกดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งนี่ เครื่องก็จะหยุดการทำงานนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะมีไว้ทำอะไร มีไว้สำหรับเร่งหัวการวาดนะ ถ้าเกิดน้องๆวาดรูปแล้วรู้สึกว่าไส้สีออกมาแบบนิดเดียวใช่ไหม ให้น้องๆทำการกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนปุ่มสุดท้ายนะคะ คือปุ่มดึงไส้สีออกมานะ ถ้าเกิดน้องๆรู้สึกว่าแบบเบื่อแล้วไม่อยากวาดหรือว่าอยากทำการเปลี่ยนไส้สีนะคะ ก็ให้น้องๆทำการกดปุ่มตรงนี้นะได้เลยนะ นี่ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าไส้สีนะกำลังทำการออกมา หลังจากที่น้องๆใช้งานเส้นสีเสร็จแล้วนะคะ สังเกตได้เลยนะว่าหัวของเขานะคะ มันดูแบบบูบี้บูบี้ใช่ไหม ทุกๆครั้งหลังการใช้งานนะ แนะนำว่าให้น้องๆนะคะทำการตัดหัวทุกครั้งด้วยนะ นี่ จึ๊บ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจเจ้าปากกา สาม ดี หมีน้อยตัวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook ของ Digital Academy ได้นะ หรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะ ของมีพร้อมส่งด้วยนะ นี่